ไอ้ระยำมันกลับมาแล้ว
ฮะฮะใช่นึกว่าคุณจะไปรับไปรับซะอีก
แต่นี่มาตั้งเจ็ดปีแล้วนะ
นี่ยังเกิดเรื่องเกือบแพ้อยู่เหรอเนี่ย
เฮ้ยนั่นปากนะ
แค่พูดลอยๆ
หลายๆอย่างเปลี่ยนตั้งแต่ที่เขาหายตัวไป
แน่นอนที่สุด
ฉันจะส่งสารไปให้รู้เลยว่าใครเป็นคนคุมเกมแล้วตอนนี้ หวนบ้านเก่า กลับมาคราวนี้นายคงเจ็บปวดสิ้นดี เชิญทายทักกับสถานภาพใหม่ อารุณเบิกฟ้าทักทายวันวานแล้วนี่เพียงแค่เปิดทีวี
กล้องสปีด
ถ่ายทอดในสามสอง
ชมเชิญรับชม
ไฮไลท์ช่วงนี้จะพูดถึงผู้ที่ลาลับไปแต่พบเขาร่อนไปทั่วเมืองหลังหายหน้าไปเจ็ดปีใครคิดถึงเขาไหมใครพูดถึงเขาไหมติดตามได้ในรายการคืนนี้เมื่อปีศาจวิทยุกลับมาใหม่จะกลับมาทำไมมีความหมายอะไรกับครอบครัวของคุณหรือนั่นไงคือผมมีข่าวดีเข้าตกต่ำเขากลับกล้านี่ไม่ได้จะกล่าวเราเลยนะจบพีนี้มันกี่ครั้งนะเจอสิ่งที่จริงแท้ยิ่งยอดวิวผมไม่ได้แน่ๆผมเป็นภาพเขาเป็นเสียงคนอย่างเขาไม่ควรให้ค่าอย่าไปฟังใดๆที่เขากล่าวว่าขอให้เขาพักผ่อนให้สบาย
แต่นี่จะไปใกล้
วิทยุคอยสอนตัวเขาตัววิดีโอเปิดตัวพวกเราแจ้งตัวเขาแจ้งตัวสื่อนั้นจะเหงาทั้งเชย แล้วนรกก็เริ่มจะดีไม่มีเขาใครแค่ละนี่
หวัดดีครับท่านดีใจที่ได้ on air อีกครั้ง ครับผมรู้ว่านานแค่ไหนที่คนมีสไตล์ห่างหายไม่ได้ออกอากาศให้นรกรื่นเริง
เสียงมันโคตรจะเชย
พวกสนองนิดวันเดปีรุ่นบริโอพอดแคสต์เดี๋ยวก่อนนะหรือวกมีปมอย่างแรงและหิวแสงเอาแต่ทำโน่นนี่ไปเรื่อยและมัน work
อย่าไปฟังเสียงนกเสียงกา
เปลี่ยนรูปแบบรายการทุกวันช่วยช่วย
ใหม่
แต่จะเข้ามาจะทุย
และบอกเขาดีดังปากจริงหรือหรือแค่ตอนแฟนดอมคอยเจอเขาคงจอยสนิทแม่สิ้นไรพวกวี
พอที
เรื่องเด็ดดวงที่อยากจะเล่าวอกชวนนี่ไปจอยทีมเขา
หยุดเลย
ฉันไม่รับก็เลยทำเขาเคืองเรื่องของเรื่อง
ไอ้แกปักน้ำเยฉันจะลอกแกให้โจด
โอ้โอทีวีภาพกระตุก
ฉันจะฆ่าแก
เกรงว่าสัญญาณแกจะโดนตัด เริ่มต้นใหม่ไง กลับมาคราวนี้นายคงเจ็บปวดสิ้นดี จับตาไหม เพราะฉันเนี่ย จะเป็นสถานะของนายให้พ่ายแพ้พัง โอ้มันน่าหนุกจัง
ว้า โธ่